สวัสดีค่ะวีจากลูซาน่านะคะ มากับ HydroGlide ค่ะ วันนี้วีจะมาเคลือบกระจกให้ดูค่ะ ปกติ HydroGlide จะเหมาะกับกระจกใสนะคะ แต่ว่าวันนี้วีจะมาเคลือบกระจกเงาดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง HydroGlide มีคุณสมบัติในการป้องกันคราบน้ำเกาะกระจกนะคะ วิธีใช้ง่ายมาก วีทำความสะอาดกระจกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็แค่สเปรย์ทิ้งไว้แล้วเช็ดออกด้วยผ้าไมโครไฟเบอร์นี่วีเตรียมมาแล้ว มาเริ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยววีจะพ่นทิ้งไว้หนึ่งนาทีนะคะ
แล้วมันไม่เก็บขยะหน้าบ้าน โยนขยะบนนี้ เออช่วยกันเก็บ
จะเหลือตรงนี้ไว้นะคะ ไม่ได้พ่น เช็ดออกแล้วนะคะ
อ่าไม่เลยถามว่ามันไอ้นี่ไอ้นี่มีมีมีเท่าไหร่แปดสิบเก้าสิบเอ็ด เสีย โอ้ ใช่ครับใช่ครับ แล้วมันท่อลอยนะ
หนึ่ง สอง สาม
ไอ้ที่ไอ้เลยขนส่งเข้ามา เรือข้างนอกซอยเรือข้างนอกอ่ะ อ่าเรืออะไรยี่สิบหกอ่ะ
อืม นี่ฝั่งที่เคลือบ หยดน้ำมันจะน้อยกว่า ฝั่งนี้ไม่ได้เคลือบนะเห็นไหมหยดน้ำมันจะเยอะกว่า วีว่าอาจจะต้องพ่นน้ำยาเยอะกว่านี้ ฝั่งนี้ก็จะเยอะกว่าค่ะ ฝั่งนี้เคลือบ ฝั่งที่เคลือบน้ำเกาะน้อยกว่าฝั่งที่ไม่ได้เคลือบ งั้นเดี๋ยววีจะลองสเปรย์ให้มันเยอะอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อรอดูว่า ถ้าเกิดเราสเปรย์เยอะทิ้งไว้นานขึ้น มันจะเป็นยังไง ครั้งนี้วีสเปรย์เยอะหน่อยนะคะ ฝั่งนี้วีไม่ได้สเปรย์นะคะ ไปครึ่ง เดี๋ยววีจะเช็ดออกแล้วนะคะ เดี๋ยวทดสอบกันนะคะ โอเคนะคะ ไหลลงเร็วมากนะคะ ดูฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเกาะเยอะ อ่า <laughs> สนุกเลย สรุปนะคะว่าพ่นเยอะหน่อย นี่วีทิ้งไว้ประมาณสามนาทีนะคะ จะได้เห็นผลนะคะ เพราะว่าครั้งแรกวีพ่นไม่เยอะ ครั้งที่สองก็เลยอะลองดูพ่นเยอะๆเลย HydroGlide ใช้กับกระจกเงาได้พ่นเยอะนิดนึงนะคะ